กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี FC ทุกท่านพบพ่อกับซ่องน้องอาเนยคือเก่าจ้าปะลุงจ๋า ตอนนี้กลับมา คั่วหอยกับหลานๆเนาะกับหาเขียดน้อยกับลูกกับหลาน พอน้องอาเนยกระโดดน้ำใส่บักแตงเนาะปะลุง น้องกิกกี้กับคั่วหอยคั่วเขียด น้องแก้มบุ้มกับเห็ดยังลูกอันนี้ สาวหัวแตกมาสิเปื้อนลูกมาพี่มาคนหู บุ้มพาน้องไปเล่นพะลูกบ่ให้น้องเล่นเปื้อนให้พะลูกไป แม่ยังบ่ได้เมื่อได้สิคั่วอาหาไปแกงให้แม่ใหญ่จื่นกินปะลุงเอ้ยแม่ใหญ่จื่นค้าขลุยเนาะ ลมคุ้มไหลเป็ดมากินมัน บุ้มบุ้มไปเบิ่งดูน้องเอ้ยยังลูกไปเอาไข่หอยสลีบ่ มาเบิ่งมาส้มน้ำกันปะลุงว่าสิได้หลายได้หน่อยสำได้เนาะอันนี้เขาแม่น้องอาเนยฮะกะมาได้ฮะก็ได้สำนี่ น้องกิกกี้เพิ่นใส่ของพอน้องกิกกี้นะ มาลุ้นมาส้มน้ำกันเด้อปะลุงเด้อสิได้หน่อยได้หลายสำได้เนาะมากับหลานๆเห็นบ่ลูกหลา ไล่ลูกไล่ไล่ ค่อยๆนะลูกโอ้ ค่อยลูก โอ้ยกระบะกระเบาะ ได้ไหมล่ะ เออบ่ได้ก็บ่เอาลูกเอ้ยแถวใบตองนี่ลายอยู่ร้อยๆเดียวแม่เขียวก็สีไหลคือกันนี่ อีลายเล่นเปื้อนได้ลูก
ไป สบายดี แม่น้องเนยก็ขุดเขียดเนาะ
หอยกลัวหอยน้ำ สบายดีพี่น้อง ทั้งคั่วหอยทั้งหาเขียดสิไปแกงให้มันใหญ่จืดเนาะ โอ้ยลูกเก็ดน้อย สิไปแกงให้มันใหญ่จืดกินปะลุงจ๋า ใหญ่จืดมันอยาก
โอ้
บ่มีแนวกินเนาะเด้ หอยขาวเบ้าปะลุงเอ้ย แม่บลายกับจักถ้วยหนึ่งน้อยๆทั้งน้ำทั้งตอนใส่พัก เอาดอก มาคำเนาะเขาก็ได้ อยู่เพื่อนน้ำเพิ่นก็มีหมู่
ขัวเนาะพี่น้อง
มากับน้องคิกกี้นี่แหละ กับเด็กๆอะไรบ่ลุงเอ้ยเล่นน้ำจะเปียกเปียกบ่แล้วบอกบ่ให้ลง ก็ยังลงผู้เล่นน้ำ
คนน่ะ
กลับเมืองสุบันนะ
หายามแรงๆเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นว่าสิสอนกุ้งน้ำได้นี่ สอนกุ้งกินแรงนั่นแหละเอ้ย
ขัวหอย
ห้อยเหล่าก็ล่าเนาะพี่
โดย
กี่เต็มไหลเขียนหมูเด้อกี่ หาเขียดหากบเขาเบ้าปะลุง กิ๊ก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 เอามาลดในวางนี่กิ๊ เขียดจังมานั่นนี่
เขียดหน้าเต้น
เขียดหน้าก็เอาต้นบ่มีพญา
เขียดหน้าตาปู
มีพญาบ่ลูก
นั่งชาวหัวแตกโอ้ ลิ้นน้ำพี่น้องเอ้ย
จักว่าภาษายังบ่ฮู้เลย
อาบน้ำซาผมแล้วได้ยังมาลงอีก
ลิ้นน้ำบ่จักขึ้นเลยพี่น้องเอ้ย ม่วนบ่จักมันหนาว
แต่เห็นอยู่หอยกันนะเห็นทะเล เห็นหอยบ่ล่ะ
คนหัวเข้าไปจักได้สำไร โอ้โห
อุ้ยลูกกู
โอ้โห
เห็นบ่ ปลาตัวใหญ่สิบ่เห็น มันเต้นไปทางพุ่นบ่
อุ้ยเอาแม่นุ้ย
บ่เบิ่งว่ามันเต้นซะก่อนจังไร
พี่น้องไอ้คุบไม้คุบตอก ไอ้คุบค้อนแข่งตาตัวเอง
เห็นบ่ลอย ปลาเห็นหูเขาเบ้านี่ก็สิสอนต่อ
หลังจากขัวหอยแล้วกะแม่เคี้ยวกะสิสอนกุ้งสอนซิ่วต่อ ตะเวนกะใกล้สิตกดินเลยแหละ 5 โมงปลายเลยเดี๋ยวนี้กะ แม่เคี้ยวเพิ่นกะสิสอนกุ้งต่อบ่มีแนวกิน บ่มีแนวกินอยู่เฮือนก็เลยสิสอนกุ้งไปกินอยู่เฮือนเนาะหลายคน
ก็หอยก็ได้ประมาณถ้วยน้อยหนึ่งปะลุง ทั้งน้ำทั้งตอน อันนี้สอนกุ้งต่อจ้า เออเอามาแรงอันนี้สอนกุ้งยำแรงปะลุงเอ้ย น้ำก็เย็นเย็นเนาะโอ้ย หาอยู่หากินปะลุงเอ้ยถ้าบ่หาก็บ่ได้กิน พอได้ซื้อมาขึ้นมานี่เลย อุ้ยปลาตัวใหญ่ก็เสียจริง
ปลาบ่ ปลาหรือเขียด
เขียดปลา
ขึ้นแล้วมาเบิ่งนำกันสิได้หรือบ่ได้ หมักหอยก็ได้
เอาเบิดปลาลุงเอ้ยบักหอยบักเฮกัน ให้ปลาลุงเบิ่งดูลูก ได้อยู่เด้อปลาลุงเอ้ยมาหอยก็ได้ หอยก็เอาลูก กุ้งซิวเขาก็เอาเนาะเอาเบิด มาเลือกอยู่เฮือนปะลุงเลย วิธีเอาก็ไม่เอาเนยกันง่ายๆเนาะมือตักตักตักโลด อย่างไวมาเลือกเอาอยู่เฮือนเอง บ่ยากเราเลือกคะแนนได้ค่ะ
สบายดีปะลุง ไว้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  อยากกินหมักแตง นาวสั่นกับน้องอเนยปะลุง ปีนหนามาหาปะลุงมึงด้วย โอ้ย กับแกะกับแกะเห็นไหม พี่นาให้ปะลุงมึงดู
เก็บมาเกิบน้องบุ๊บไปเมื่อลูกเก็บมาเกิบ เมื่อยแห้งแล้วปะลุงเอา2 บาทกับพ่อหรอก เมื่อยละคำแล้วเผื่อเมื่ออยู่เห็นอยู่เห็นกินเนาะ เผื่อเมื่ออยู่เห็นกินเฮาปะลุงเลย
ฝึกอยู่ ทำต้อง พอกินได้หรอก
บาทที่สองจ้าปะลุงจ้ามาดู ปะลุงมาใกล้ๆเลยลูก นี่ก็มาใกล้ๆปะลุงมาใกล้ เอาไปต้องเอาก่อน พอกินแล้วสั่น
หันมาครับพี่หันมาผม
อือหือ
สบายดีป้าลุง สอนพี่น้องเอ้ย เรื่องมันสบายดีกล้อง
ใกล้นี่
อือหือ
เลือกไม่ต้องเอาก่อนลูก
กำลังสิเก็บตอนนี้
อุ้ยอุ้ย
รอบที่สอง
อุ้ยอุ้ย
<laughs> ได้อยู่ปะลุง มาหอยเก็บใบไม้เอาก่อนลูก
จ้ะจ้ะ
นั่งมาเก็บมัน
พออยู่พอกินปะลุงเอ้ย
เก็บได้ไหม
เก็บมาเก็บ
น้องเอาเนยย่านหันมา
มาย่านดอกเก็บกุ้งซื้อหันผู้ยังจับซื้ออยู่
ไปหนาเนย
เบิ่งอันนี้ลูกกี้
จับมึงดูจับมึงดู
สั่นหนาวพี่น้องเอ้ย
ย่านกุ้งอันนี้จ้ะ
บ้า
สั่นหนาว
ต้องเคลียร์ถึกเบสตายพอนึกไปไปจัดการลูก มาแม่เอากุ้ง
โอ้โ
ปลาเมื่อ
ก่อนมึงกี้
หย
ปลาปลานี่
กี้มึงดู
อือหือ
ปลาลูกละใส่เกือบ
จะมันบลายบาทที่สอง
เมื่อ
บุ้มบีปลาแง่งกับแม่เด้อ
พอกินเลย
ล้างตีน
ล้างตีล้างยางเลยป้าดโถ โหดโพเจ้านี่อันเนยเอ้ย
พอกินบาทที่สอง
ปลาเมื่อขี่รถแล้วพอ
ปลาลูกน้องอาเนยสิเมื่อแล้วถือกระขุสิเมื่อแล้ว
เดี๋ยวแม่มาอุ้มมาเจ้าลูก พอกับลูกกับเมื่อแล้วปะลุงนาวแห้งใส่กับเกลือมาลูกเอาเตรียมมาเฮาก็ได้ เตรียมลูกหลาเตรียมถูเมื่อเลย อีละป้าของน้อยป้าโทรศัพท์พอเนยมาลูกหันได้นะ ป้ามาลูกป้ามา เสียมเสริมเขาก็เตรียมเขาก็สิเมื่อละปะลุงเอ้ยคำแล้ว เดี๋ยวพออยู่พอกินกุ้งซิวกับหอยก็ได้ หอยก็ได้ถ้วยหนึงทั้งผักทั้งหญ้าแล้วก็กุ้งเนาะ เทโทรศัพท์พอเนยลูกป้ามาหน่อย โตนะ
มาเก็บนะ
น้องกิกกี้ระวังอันมานะลูก เฮาก็สิอาดกันเมื่อบาด อีหล่าของคือบ่ไปใส่กระตาลูก กุ้งซิวก็ได้หลายเติบ น้องแก้มบุ๋มขึ้น <laughs> น้องแก้มบุ๋มก็มีแต่โพมปะลุงเอ้ย กี้กี้ แม่เขียวจะมาขึ้นอยู่ประตูปะลูกไป ไปเมือแล้วปะลุง ค่ำมืดเปิดตาปะลุงเอ้ย วิธีหาอยู่หากินบ้านนอกบ้านนาเฮาก็สิเป็นแบบนี้แหละปะลุง บ่หาก็บ่ได้กินเนาะ ข้าแน่แต่มีหนองมีพายของตัวเอง มีกุ้งมีซิวก็มาสอนกินปะลุงเอ้ย พอดีสลัวสนแลงสนง่ายซ้ำ เมื่อเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ โอ้ย สงสารแต่แม่ใหญ่จื้นปะลุงเอ้ย ส่งขี้ส่งเยี่ยว ขาดสิเป็นกันเนาะ เฮ็ดแล้วได้แหละ กำลังเมือแล้วปะลุงตอนนี้ ค่อยๆเด้อลูก กิกกี้ขับรถ ค่อยเด้อลูก ค่อยได้ หนาวบ่บุ๋ม <laughs> พากันอาบน้ำขี้ตมกับน้องอาเนยเนาะ หลานกันบอกบ่ฟังกับลูกก็ได้ เห็นน้ำนี่ลงเล่น พากันเล่นเอียกเอียก โอ้ย ม่วนชุบเบิดแล้วเด็กน้อย ม่วนเล่นน้ำเนาะ ก็สิได้เมือค่อยๆเด้อลูก ต้นคุ้มต้นหนอง เออ เสแต่แตดปะลุง อัดอันทั้งหลังก็สาม ทั้งหน้าก็หนึ่งเป็นสี่เลยมื้อนี้ ทั้งกระขู่กระตา ทั้งเสียม ค่อยๆลูก บ่ต้องเลี้ยวมาหาแม่เขียวดอก พี่น้อง คลิปนี้ก็ส่งมาพักผ่อนนะ สิขอลาปะลุงเพียงเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องน้องอาเนยเด้อปะลุงเด้อ สบายดี